น้องๆทีม Talon นะคะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบมาเยี่ยม Sleephappy ถึงที่เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยเลือกที่นอนใช่ไหมวันนี้เรามาที่ Sleephappy แล้วนะคะ รับรองว่าน้องๆทุกคนต้องได้ที่นอนที่ถูกใจ เรามีตัวเลือกมากๆเลยเยอะแยะนะคะ เหมาะสำหรับทุกช่วงอายุทุกช่วงวัยนะคะ หลากหลายเกี่ยวกับปัญหาการนอนต่างๆ เราก็มีที่นอนนะคะ ที่เหมาะสำหรับแต่ละคนทุกๆคนเยอะเลยนะคะ แล้วก็เนื่องจากเราเป็นผู้ผลิตเองเนาะเราจึงจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงเลยนะทุกคนสามารถจับต้องได้ อันนี้คือดีมากๆเลย และที่สำคัญนะ บริษัทแม่เรานะคะ เป็นบริษัทที่ผู้ผลิตให้กับโรงแรมชั้นนำมากมายเลยนะ ทั้งไทยและต่างประเทศ ให้พี่ไก่นะ แนะนำที่นอนที่เหมาะกับทุกๆคน
เอาวันนี้เอาวันนี้ชอบชอบ
เอาเนี่ยเตียงเดียวนอนหกคน
โอ้โห ที่นอนยังไง ชอบของเยอะแล้วไปนอน ใช่เหรอวะ
ครับ
เมื่อสักครู่ที่พี่ไก่แนะนำเป็นรุ่นไหนนะครับ
รุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้เลยแล้วพอลองนอนแล้วคิดว่ามันใช่ไหม feeling ที่ชอบไหม
ใช่ครับ
อ่านะคะสำหรับน้องนะคะจะชอบแบบ feeling คือกลางๆ คือนุ่มด้วยแต่ว่าไม่นุ่มจมจนเกินไปนะคะ คือโดยปกติแล้วนะ ก่อนที่จะมาเจอ Sleephappy มีปัญหาการนอนอะไรยังไงไหมแบบปวดหลังปวดเมื่อยตัวหรือนอนไม่หลับไหมครับ
ก็มีปวดหลังแบบปวดเมื่อยตัวครับแบบมันเตียงมันไม่สบายอะไรประมาณ
คือพี่ไก่จะแนะนำเป็นรุ่นตัวของ Atlantis Max นะคะ คือ feeling ด้านบนอ่ะเขาจะนุ่มมาก่อน แต่ว่าตัวจะไม่จมนะคะ มีคือด้านบนสุดอ่ะมันเป็นยางพาราแท้นะคะ มันจะแบบเบรกคือไม่ให้นุ่มเกินไปนะคะ แล้วก็ตรงกลางรุ่นนี้พิเศษเลยตรงกลางนะ ตรงกลางจะมีโฟมที่มันมีความแน่น firm พิเศษ จะมารับสรีระช่วงลำตัวเรา คือจะไม่ให้แบบตกเป็นท้องช้าง อีกข้อดีข้อเด่นของเขาคือว่ามันมี Dynamic Cool นะคะ คือสัมผัสแล้วเย็นปุ๊บเลยสำหรับคุยเราแบบเล่นเกมมาอุ้ยบางวันแบบเราอยากนอนแล้วมันให้มันสดชื่นนะคะ รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ ส่วนตัวครับชอบ feeling ประมาณไหนครับ
ไม่แข็งไม่นุ่ม
ไม่แข็งไม่นุ่ม
แล้วก็
กลางๆ
แล้วก็นอนแบบท่านอนก็จะเป็นแบบนอนคว่ำ
นอนคว่ำซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
นอนคว่ำแบบนี้
อ่านอนคว่ำสักส่วนใหญ่ ถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวพี่ไก่แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย Passion ตรงนู้น คือไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไปแล้วแบบว่าชอบนอนคว่ำ
ใช่
คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่โรงแรมเลือกใช้เยอะที่สุด เป็น hotel collection แบบว่าป๊อปสุดนะคะ เห็นไหมฟันดีแล้ว <laughs> รุ่นนี้นะที่เลือกให้น้องนะคะ เพราะว่ามันมี Euro top ในตัว มันจะนุ่มแน่นประมาณนึงนะคะ แล้วก็คือมันมีความยืดหยุ่นของ top จะสามารถนอนแบบได้ทุกท่วงท่า นอนคว่ำก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดช่วงหน้าอกอ่ะชอบไหมคะ รู้สึกเจ็บหน้าอกไหม
ไม่เจ็บเลย
ชอบแบบไหนเอ่ย
เอาแบบนุ่มเลยฮะ
นุ่มไปเลย
นุ่มนวลเลยฮะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ Majestic ใช่แล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะ คือนุ่มพิเศษเลยนะคะ นุ่มที่แบบโอบรับสรีระเนี่ยค่ะสำหรับแบบคนชอบนุ่มนะคะฟินมาก
โอ้ ไม่อยากไปไหนแล้วอยากอยู่นี่
รู้สึกไงครับรู้สึกไงครับ
บายบายพี่ผมนอนแล้ว
บ๊ายบายครับ
ฝ่ายมาครับ
ฝันดีแล้ว คือ Sleephappy นะ เรามีแบบว่าสเปคที่นอนที่หลากหลายและที่สำคัญนะบอกให้ราคาไม่แพง เพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตเองนะคะ น้องสองท่านนี้คือแบบว่าสรีระค่อนข้างแบบต่างกันเล็กน้อยใช่ไหมแต่ของเรามันเป็น pocket spring แบบเป็นสปริงอิสระ แล้วก็รับน้ำหนักอิสระ สมมติว่าเขาหลับอยู่เนี้ยเขาก็จะไม่รู้สึก อย่างรุ่น Bliss นะคะ ก็มีเทคโนโลยีคือผ้าที่ให้ความเย็นเหมือนกัน แล้วก็เราดีไซน์มาเพื่อสามารถพลิกนอนได้สองด้าน รุ่น Bliss นะคะ ด้านบนอ่ะจะเป็นแบบคือยางพาราแท้จะรู้สึกว่าแน่นกระชับนะคะ ตรงกลางเนี่ยเป็น Pocket Spring ห้า โซนนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น Memory Foam ซึ่งจะค่อนข้างแบบนุ่มกำลังดี นุ่มละมุนละมุนน้องโอมอ่ะนอนด้านที่มันเป็น Memory Foam อยู่ ตัวเนี้ย Memory Foam มันจะหนาๆหน่อย จะรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าใช่ไหมคะ ข้อดีของเขาคือมันพลิกนอนได้สองด้าน ด้านนี้นุ่มอีกด้านหนึ่งแน่น อ่าใช่แล้วพลิกพลิกกลับได้เลยนอนได้สองด้าน
เลือกที่นอนได้แล้วเราสั่งที่ไหนอะพี่
Sleephappy นะคะ สามารถสั่งได้ช่องทางออนไลน์ตามนี้เลยค่ะ สั่งแล้วปุ๊บเนี่ยเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ จัดส่งแบบกล่องแบบนี้เลย แล้วก็จัดส่งรวดเร็วถึงบ้านเลยนะคะสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เรามีบริการจัดส่งด่วนด้วยนะ สั่งวันนี้ได้วันนี้เลยก็มีนะคะ หรือสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ในกรุงเทพและปริมณฑลเรามีบริการเก็บที่นอนเก่าฟรีให้ด้วยนะ แล้วก็ต่างจังหวัดต่างๆนะคะ คือสามารถส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ Uplift your happiness with Sleephappy ค่ะ ยกระดับการนอนให้ชีวิตสุขขึ้นกว่าเดิม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้นผมสั่งก่อนเลยละกัน
เอ้ยเย้
เย้
ถึงเวลาซ้อมแล้ว